Paula Style ทำง่ายกินแซ่บ สวัสดีค่ะ Hello everyone, how are you today? Today ก็ Easter Day Easter Sunday เนาะนะคะเพื่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่พอล่ามากินข้าวกับลูกๆเนาะนะคะ เนี่ยลูกทำแก้วให้ Paula Style นะลูกสาวนะคะ แล้วก็ทำให้พ่อด้วยเบสพานะคะนะคะ เนี่ยค่ะทุกเทศกาลลูกๆเขาก็จะมีงานฝีมือประดิษฐ์ประดอยเนาะทำให้นะคะ ฝากอ่าพอล่าและก็พ่อนะคะ เพื่อนวันนี้ก็มาบ้านลูกสาวนะคะ มาเป็นทานอาหารว่างเล่นๆนะครัวซองนะคะ เพื่อนนะคะ นี่ก็ของขวัญในวัน Easter Day นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้หลานสาวค่ะหลานสาวนะคะ
Can you talk Paula style please?
ความน่ารักของเขามาชมเลยนะคะเพื่อนนะคะ
Thank you.
Paula Style.
Paula Style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะ อะไรสวัสดีค่ะสิลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยกมือด้วยลูก hand up hand up อ่ะหาไหว้ไหว้งามๆเนี่ย
อ่ะสวัสดีค่ะ
hand up up like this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  ลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
What is song you like?
Present until now, until now, until now. When you don't leave me alone, until I follow you. Please, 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 please.
ค่ะเพื่อนลูกเขาก็ได้จัดโต๊ะเตรียมอาหารว่างสำหรับครอบครัวนะคะเพื่อนครอบครัวทางสามีเขานะคะ แล้วก็ครอบครัวทางเรานะคะ ก็เป็นครอบครัวไม่ใหญ่ค่ะเล็กๆนะคะ ทางฝั่งผู้ชายก็มีสี่ห้าคน ทางเราก็มีสี่ห้าคน สิบคนนะคะสองครอบครัวมารวมกันนะคะ เพื่อนก็นี่ค่ะนะคะ ก็ง่ายๆ วันพบปะครอบครัวของพอล่าที่ออสเตรเลียนะเพื่อนเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะมาโชว์ให้เพื่อนเห็นว่าในวันอ่า Easter Day ครอบครัวทำอะไรบ้างนะคะ ลูกสาวเขาเป็นคนที่ชอบประดิษฐ์ประดอยเนาะทำอาหารเก่ง organize เก่งนะคะเพื่อนนะคะเขาชอบทำค่ะนะคะพอล่าก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆมาแชร์ให้เพื่อนเห็นนะคะว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพอล่าเป็นยังไงบ้างกับครอบครัวเล็กๆนะคะเพื่อนนะคะ ก็เพื่อนรับชมเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ครัวซองค่ะครัวซองอร่อยอร่อยพอล่าชอบครัวซองนะคะ ก็มีผลไม้นะคะ มีช็อกโกแลต มีหลากหลายอย่างเลยนะคะ เป็นอาหารทาน มีแพนเค้กด้วยค่ะ เพื่อนมีแพนเค้กด้วยนะคะ มามามาทานด้วยกันนะคะ อร่อยนะคะวันนี้นะคะเพื่อนนะคะ จัดโต๊ะสวยงามค่ะนะคะ <laughs> นะพอล่าก็มาทานอย่างเดียวนะคะ ลูกเตรียมไว้หมดแล้วนะคะเพื่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นของหลานๆนะคะ หลานๆก็นั่งกินข้าวกันนะคะ โต๊ะเด็กนะคะ โต๊ะเด็กค่ะนะคะ หลานก็น่ารัก มีหลานสาวอยู่สองคนค่ะนะคะ คนหนึ่งสามขวบ คนหนึ่งเจ็ดขวบค่ะ น่ารักน่ารักค่ะกำลังน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนนะคะพอล่าก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนเป็นวันดีนะ Easter Day เป็น Easter Sunday เป็นวันพบปะครอบครัวนะคะ สังสรรค์ในครอบครัวความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บมาฝากเพื่อนนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอล่านะคะ เพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพอล่านะ จะมีอะไรมาแชร์ให้เพื่อนเห็นนะคะเรื่อยๆนะคะ ของพอล่าก็แบบนี้นะคะทำง่ายๆสไตล์พอล่านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ ไม่เจ็บไม่จนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ